สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราในรายการหลากหลายความรู้กับหนูหนูป .สาม
ตอนเห็ดพอเพียง
หนูชื่อเด็กหญิงนานิชาอรุณสุขค่ะ ชื่อเล่นชื่อวาวาค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงนริศรา โคตรศรีเมืองค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้ำแข็งค่ะ วาวารู้ไหมโรงเรียนเรามีเห็ดด้วยแหละ
โอ้เห็ดมีกี่สายพันธุ์เหรอเธอ
นี่ไงเห็ดเรา เห็ดโรงเรียนเรามีสองสายพันธุ์หนึ่งเห็ดนางฟ้าภูฐาน สองเห็ดนางรมฮังการี ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าเห็ดสองสายพันธุ์นี้เป็นยังไงไปดูกันเลย เห็ดนางฟ้าภูฐานเป็นเห็ดชนิดหนึ่งที่ออกดอกเป็นดอกเดียว หรือเป็นช่อกระจุกแน่น ก้านดอกสั้น มีสีขาว ไม่มีวงแหวน เมื่อดอกเห็ดยังอ่อนอยู่ จะมีสีขาว เมื่อแก่มากจะมีสีขาว อมสีน้ำตาลอ่อน มีเส้นใยค่อนข้างละเอียด เห็ดนางฟ้าปลูกประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วัน ก็สามารถเก็บผลผลิตได้แล้ว โดยก้อนเห็ดนางฟ้าหนึ่งก้อนจะให้ผลผลิต สิบสองถึงสิบห้า รุ่น และจะหมดอายุเมื่อมีอายุ สามถึงสี่ เดือนให้ผลผลิตครั้งละ สามถึงสามจุดห้า ขีด
เห็ดนางรมฮังการีจัดเป็นเห็ดที่นิยมรับประทานกันมาก เนื่องจากมีลักษณะคล้ายเห็ดขอนขาว หรือเห็ดมะม่วงที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติบนตอไม้ผุประกอบกับเป็นเห็ดที่มีสีขาวสะอาดมีคุณค่าทางอาหารสูง และมีรสชาติหอมหวาน เนื้อเห็ดไม่เหนียว อ้าว แล้วเห็ดนางฟ้าภูฐานต่างกับเห็ดนางรมฮังการีอย่างไรเธอ
ถ้าเป็นเห็ดนางรมฮังการีจะมีสีขาวนวลสวย ออกดอกเป็นกลุ่มๆ ช่อละ สี่ถึงหก ดอก ส่วนเห็ดนางฟ้าภูฐานออกดอกเป็นกลุ่มประมาณ ช่อละ สามถึงห้า ดอก บางทีก็เป็นดอกเดี่ยวมีก้านยาว
อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง แต่เห็ดมีประโยชน์มากนะ หนึ่ง มีคุณสมบัติในการต่อต้านมะเร็ง สอง กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน สาม เห็ดช่วยลดไขมันในเลือด สี่ เห็ดเป็นแหล่งอาหารที่มีวิตามิน บี และวิตามินดีสูง ห้า เห็ดช่วยต่อต้านการอักเสบค่ะ
ใช่เลย เราชอบกินเห็ดมากๆเลยล่ะ วันนี้พวกหนูขอจบรายการเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกหนูด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย